สวัสดีครับ ผม Dollar wellesley นะครับ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวตัว King DollarV3 นะครับ ที่แบบเรียวๆเลยนะ อ๋อ ตีใครอะ <laughs> เขาเห็นตัวผมล้ำมากนะเนี่ยแทงใครไม่รู้ เนี่ยครับ โอ้นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะเห็นตัวเราล้ำจัดๆเลยนะแบบภาพมันจะไม่ตรงอ่ะ มันแทงง่ายมากๆเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกรอบนะครับ ไม่ขึ้นสักที นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ